What <laughs> the จะบอกว่าเรามีกลุ่มเดียวคนอื่นไม่เอาใช่ไหมตอนนี้หัวใจจะวายแล้วทำไมเร็วเกินเราจะที่สุดไหมฮัลโหครับผมเป็นวงดนตรีวงเดียวแถวเล่นสดร้องสดแล้วพระเอกนางเอกมาเจอกับแฟนๆแบบสดๆที่ความตั้งใจจริงทุกคนเตรียมตัวมาพร้อมมาสนใจกับทุกคนนะนี่คือน้องอ๋อมด้วยความตั้งใจจริงนะขอบคุณที่ความ มากนะะฮคุณรู้ไหมว่าคุณขโมยหัวใจพวกเขาไปแล้วกลับบ้านนอนไม่หลับแล้วเนี่ยใช่ไม่เอากลับได้ไหมขออยู่ด้วยเลยได้ไหมได้เริ่มนอกกลับไปเริ่ม้อกกลับไปเนาะยูนี่กันเลยดูนี่กันเลยก็แล้วกันไปตรดจลงไปเลยก็แล้วกันไปออกโอ้โหี่จะรอดแต่เดียวเลยเคยเห็นแต่คนเสิร์ยนะก็ตโดดลงไปแล้วตัวลอยพวกเราช่วยกันตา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 เงี้ย ถ้าโดนลงเนี่ยดเดี๋ยว่ถนนลงนี่จะให้เอาหน้าลงเดี๋ยวหลังลง ก็ตอนนี้มีละครอะไรอู่บ้างฮะตอนนี้มี3มเรื่องครับผมมี<ร>ม,ม,มีรักเร่นะครับอะไรกับน้องพนเคกนะครับก็จะจะออกอากาศเร็วนี้นะครับแล้วก็มีอธิตากับน้องปุุกลูกแล้วก็มีลูกไม้ใต้ต้นกับน้องมินปลุกลกกั้องเพลงเก่งนะน้องเพลงเก่งเหมือนกันครับผมปุุกลูกไี่เคยขึ้นเวทีกับพี่โอ้โหสนุกมากฮะต้องบอกว่าแสดงหลายคนตอนนี้ร้องเพลงดีมากๆเลยใช่ผมสามารถรอบด้านเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ครับน้อง๋อมตั้งใจมาแล้วใช่ค่ะและผมเชื่อว่า ขอเสียงสุดๆชาวหนองคายสักครั้งดนึ่ให้ออกครับโอ้โหไงหเปีไ่ไนรู้สึกย,ยังไงบ้างคะประทับใจมากๆนะครับผม,ผมรู้สึกว่าแบบชาวหนองคายน่ารักมากเลยครับวันหลังขอมาอีกได้ไหมครับมีบ้านไหนอ,อยากต้อนรับบ้างโอ้โหชัวว่ มีบ้านอยู่แน่นอนนะครับผมต้องกลัวกันเลยทีเดียววันนี้นะใครอยากจะทบทวนภาพประสบการณ์ความสุขอย่างนี้นะเดี๋ยววอนกลับไปดูนะทางทีเคมเราถ่ายเอาไว้นะไปออกทางช่องดาราเดลี่นี่คือคุณมดาราเดลี่นะกล้องดาราเดลี่นะแล้วก็มีเรืงสุดพิมพดาราเดลี่ใช่ค่ะนำภาพความประทับใจนี้ไปตีพิมพ์กันเต็มหน้าเลยทีเดียวนะว,นนะวันนี้นะต้องขอบคุณคุณอมด้วย